สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน กลับมาพบกับมุม Sport ทีมชาติไทยของเราครับ แต่ละทีมมีคะแนนบีบหัวใจ มีสถานการณ์ที่หลังพิงฝา วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึกโปรแกรมของทั้ง สี่ ทีมแบบนัดต่อนัด มาดูกันว่าเส้นทางของใครเป็นทางด่วนสู่สวรรค์ และเส้นทางของใครเป็นถนนที่โรยด้วยหนามแหลม มาดูตารางคะแนนตอนนี้สิครับ มันบีบหัวใจจริงๆ ศึกที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ อันดับ สิบห้า แคนาดา ชนะ สอง มี หก แต้ม อันดับ สิบหก ไทย ชนะ หนึ่ง มี หก แต้ม อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้ ชนะ หนึ่ง มีแค่ สี่ แต้ม และอันดับ สิบแปด เซอร์เบีย ที่ยังไม่ชนะใครเลย แต่มี หก แต้มตุนไว้ ทุกแต้ม ทุกเซต ในสัปดาห์ที่ สาม นี้มีความหมายอย่างมหาศาลครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปวิเคราะห์เส้นทางนรกของแต่ละทีมกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ทีมอันดับ สิบห้า แคนาดากันก่อนเลยครับ ทีมนี้แม้จะชนะมา สอง นัด แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เด็ดขาด เพราะโปรแกรมของพวกเขานี่บอกเลยว่างานหินครับ นัดแรกเจอเยอรมนี อินทรีเหล็กสาวเยอรมันชุดนี้ ฟอร์มกำลังมาแรง แถมเล่นกันเป็นระบบมาก แคนาดาที่ผู้เล่นตัวหลักอย่างอเล็กซาเกรย์และทีมก็มีอาการล้ามาเหมือนกัน บอกเลยว่าเหนื่อยแน่ครับนัดนี้ นัดที่ สอง เจอจีน โอ้โห แม้จีนจะใช้ชุดผสม แต่ความสูงใหญ่และเกมบุกที่หนักหน่วง ยังไงก็เหนือกว่าแคนาดาอยู่หลายขุมครับ การจะแบ่งแต้มจากจีนได้ถือเป็นโบนัสเลยทีเดียว นัดที่ สาม เจอสหรัฐอเมริกา เจ้าภาพ ทีมระดับท็อปของโลก ไม่ต้องสืบเลยครับว่าหนักขนาดไหน โอกาสที่แคนาดาจะแพ้ สาม นัดรวดก่อนมาเจอไทยมีสูงมากครับ และนั่นนำมาสู่นัดสุดท้าย นัดที่อาจจะเป็นแมตช์ชี้ชะตาการตกชั้นอย่างแท้จริง แคนาดาปะทะทีมชาติไทย ลองจินตนาการภาพตามนะครับเพื่อนๆ ถ้าแคนาดาแพ้มา สาม นัดรวด ความกดดันทั้งหมดจะถาโถมใส่พวกเขาในเกมที่เจอเรา ทีนี้มาดูฝั่งทัพนักตบสาวไทยของเรากันบ้างครับ เส้นทางของเราก็โหดไม่แพ้กันเลย นัดแรกเจอสหรัฐอเมริกา เหมือนแคนาดาเลยครับ เราต้องเจองานช้างตั้งแต่เกมแรก แต่อย่าลืมว่าปีที่แล้วเราเล่นกับเมกาได้สุดมันนะ ถ้าเราเล่นได้ท็อปฟอร์มเหมือนเกมเจอญี่ปุ่นในสัปดาห์ที่ สอง ผมว่าเรามีลุ้นแบ่งแต้มได้เลย สิ่งสำคัญคืออาการบาดเจ็บของบุ๋มบิ๋มชัชชุออนจะกลับมาทันไหม นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ นัดที่ สอง เจอเยอรมนี นี่คือคู่ปรับที่เรามักจะแพ้ทางกันอยู่บ่อยๆ ด้วยความสูงและบล็อกที่เหนียวแน่นของเยอรมัน แต่ถ้าเกมรับเราเหนียว เกมบุกเราหลากหลาย ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นัดที่ สาม เจอสาธารณรัฐโดมินิกัน นี่แหละครับ คือแมตช์ที่เราต้องคาดหวัง สาม แต้ม ปีที่แล้วเราเอาชนะพวกเขามาได้ และด้วยสไตล์การเล่น ผมเชื่อว่านี่คือเกมที่ทีมไทยมีโอกาสคว้าชัยชนะมากที่สุดในสัปดาห์นี้ เราต้องเก็บนัดนี้ให้ได้เพื่อสร้างความได้เปรียบครับ นัดสุดท้ายเจอแคนาดา อย่างที่บอกไปครับ มันคือ final match คือเกมตัดสิน ถ้าเราเก็บแต้มจากโดมินิกันมาได้ แล้วมาวัดกับแคนาดาที่อาจจะเป๋มา โอกาสรอดของเราเปิดกว้างทันที มันแน่นอนครับนัดนี้ ไปดูกันที่อีกหนึ่งทีมจากเอเชีย เกาหลีใต้กันบ้างครับ สถานการณ์ของพวกเขาน่าเป็นห่วงที่สุด เพราะมีแค่ สี่ คะแนน แต่อย่าประมาทหัวใจนักสู้ของพวกเธอเด็ดขาด โปรแกรมของเกาหลีใต้นั้น มีทั้งหนักและมีทั้งให้ลุ้นครับ นัดแรกเจอโปแลนด์ นัดที่ สอง เจอญี่ปุ่น สอง นัดแรกบอกได้คำเดียวว่า สาหัสครับ โปแลนด์เจ้าภาพฟอร์มแรงมาก ส่วนญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าแห่งความเหนียว โอกาสที่เกาหลีจะไม่มีแต้มจาก สอง เกมนี้สูงมากครับ แต่ สอง นัดสุดท้ายนี่แหละครับ คือความหวัง นัดที่ สาม เจอบัลแกเรีย และนัดสุดท้ายเจอฝรั่งเศส ซึ่งทั้งสองทีมนี้เป็นทีมที่เกาหลีใต้พอจะสู้ได้ โดยเฉพาะบัลแกเรียที่ฟอร์มก็แกว่งๆเหมือนกัน ถ้าเกาหลีใต้เกิดเครื่องติดขึ้นมา แล้วเก็บชัยชนะได้ สอง นัดรวดในช่วงท้ายแล้วก็ พวกเขาก็พร้อมที่จะถีบทีมอื่นลงไปแทนที่ได้ทันที นี่คือตัวแปรที่น่ากลัวมากครับ และทีมสุดท้าย ทีมที่สถานการณ์ประหลาดที่สุด เซอร์เบีย แชมป์โลก สอง สมัยซ้อน แต่ตอนนี้รั้งบ๊วยของตาราง มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆครับ อย่าให้ตำแหน่งบ๊วยมาหลอกตาเราเด็ดขาด โปรแกรมของเซอร์เบียในสัปดาห์ที่ สาม ถือว่าเบาที่สุดในบรรดา สี่ ทีมหนีตายเลยครับ พวกเขาจะเจอเช็ก เจอเบลเยียม เจออิตาลี และตุรกี เดี๋ยวนะครับ ผมดูผิดหรือเปล่า โอ้โห ผมดูผิดไปครับเพื่อนๆ โปรแกรมเซอร์เบียไม่เบาเลยนะ เจอเช็ก อิตาลี เบลเยียม และตุรกี เอาใหม่นะครับ วิเคราะห์กันใหม่ เกมเจอเช็กกับเบลเยียมนี่แหละ ที่เซอร์เบียต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียว ซึ่งด้วยศักดิ์ศรีแชมป์โลก และขุมกำลังที่เริ่มกลับมา ผมเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสสูงมากที่จะชนะ สอง นัดนี้ ส่วนเกมเจออิตาลีที่น่าจะขนชุดใหญ่มาพร้อมอีโกนู และเจอตุรกีที่มีวากัสร่างทอง บอกเลยว่านี่คืองานที่หนักสุดของเซอร์เบียครับ แต่ประเด็นคือถ้าเซอร์เบียชนะแค่ สอง นัดจากเช็กและเบลเยียม พวกเขาก็จะมี สอง ชัยชนะทันที ซึ่งอาจจะยังไม่ปลอดภัย มันหมายความว่าเซอร์เบียเองก็ยังตกอยู่ในความเสี่ยง และจะสู้ยิบตาทุกนัดแน่นอน เอาละครับเพื่อนๆ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเดือดขนาดไหน ทุกทีมมีเส้นทางที่ต้องสู้ของตัวเอง ไม่มีใครง่ายเลย เซอร์เบียแม้จะอยู่อันดับสุดท้าย แต่มีโอกาสเก็บชัยได้จากทีมที่อ่อนกว่า และอาจจะรอดไปได้แบบหวุดหวิด เกาหลีใต้มี สอง เกมสุดท้ายให้ลุ้น แต่ต้องภาวนาให้ทีมอื่นพลาดด้วย เป็นงานที่ยากที่สุด
นะคะดูค่ะ
ทีมชาติไทยมี สอง เกมที่เราต้องคาดหวังชัยชนะ คือเจอโดมินิกันและแคนาดา
แล้วตีทัดบล็อกออกไปเลยค่ะลูกนี้
ถ้าเราทำได้ สอง นัดนี้ โอกาสรอดสูงลิ่ว แคนาดาเจองานหนัก สาม นัดรวด ซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาหมดแรงและหมดใจ ก่อนจะมาเจอกับเราในนัดสุดท้าย ดังนั้นถ้าให้ผมฟันธง แมตช์ที่จะเป็นไฮไลท์ของการหนีตกชั้นในสัปดาห์ที่ สาม นี้ หนีไม่พ้น สอง แมตช์สำคัญของทีมชาติไทยครับ ไทยปะทะโดมินิกัน นี่คือเกมที่เราต้องชนะเพื่อตุนแต้มและสร้างความมั่นใจ ไทยปะทะแคนาดา นี่คือซูเปอร์ไฟนอลแมตช์คือนัดชิงตั๋วรอดตกชั้นที่แท้จริง ใครชนะนัดนี้โอกาสรอดแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ มันคือสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจสุดๆ ครับเพื่อนๆ ทีมไทยเราต้องสู้ภายใต้ความกดดัน ต้องเดินทางไกล และต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่ผมเชื่อครับ เชื่อในหัวใจนักสู้ของพวกเธอ เชื่อในทีมเวิร์กและเชื่อในเสียงเชียร์ของพวกเราทุกคน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันว่ายังไง คิดว่าทีมไหนจะทำผลงานได้ดีที่สุดในสัปดาห์ที่ สาม คิดว่าทีมไหนจะรอดและทีมไหนจะต้องหล่นชั้นไป คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของนักกีฬาและของคนทำคลิปอย่างผมด้วย และที่สำคัญที่สุดครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร สิ่งที่นักกีฬาต้องการมากที่สุด คือกำลังใจจากพวกเราแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน มาร่วมกันส่งพลังใจ ส่งเสียงเชียร์ให้ดังไปถึงขอบสนาม ให้พวกเธอรู้ว่าพวกเราจะสู้ไปพร้อมกับพวกเขาจนถึงวินาทีสุดท้าย วันนี้มุม Sport ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสุด Exclusive ของวงการวอลเลย์บอลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไทยแลนด์สู้ๆ